สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านนาก็สิมาซีดเบ็ดกับน้องปังปอน บรรยากาศอยู่ท่ง เพิ่นว่าสิมาหาปลากินข้าวเที่ยง เพิ่นว่า เอาเบิ่งสิได้บ่มื้อนี้ พุ้น ปังปอนเพิ่นกำลังสิซีดเบ็ด เพิ่นสิวีปลาค่อเพิ่นว่า ใส่ละเหยื่อเฮาได้เอามาบ่นี่ ใส่ละ คุ คุใส่ลูก หึ เอ้า เจ้าลืมเอามาบ่ หึ เอา ลงเหยื่อพ่อก็เบิดนั่นแหละ
เดี๋ยวคราวเดียว
หึ
เดี๋ยวคราวเดียว
ขึ้นไปเอา ไปเอาให้พ่อนี่ติ พุ้น ปลาค่อใหญ่บ่อน บ่ได้เหยื่อมา มาสิกิน มันกินคือกันเด้เนาะ อันนี้เนาะ เหยื่อปลอม เอาเบิ่ง ลองเบิ่งเบิ่ง ปังปอนมันกำลังสิวีเบ็ด
เอาไฟมาเนี่ย กาไฟ
เอาไว้พ่อก็บ่ได้เอามามั้ง มันแต่แนวลืมบัด
บ่มีบ่ ฮะ
ใส่เลย เอา สิเฮ็ดหยัง
โอ้ย มันใหญ่
ปูดปลาบ่อน
เอา ไปเอา
ผักบุ้งคือขึ้นในหั่น หึ ถ้าสิไปหยัง ไปเอาเบ็ดบ่ลูก อุ้ย ปลาค่อใหญ่ บรรยากาศอยู่ท่งครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป